คุณมีเพื่อนแปลกๆแบบนี้บ้างไหม เพื่อนที่ชอบพูดตรง
เมษาจังโง่ภาษาอังกฤษใช่ไหม
เพื่อนที่พูดจาแย่
ฟังภาษาอังกฤษไม่ออก แต่ยังมั่นหน้ามาเรียนโรงเรียนอินเตอร์
เพื่อนที่หลงตัวเอง
ถ้าจะขอถ่ายรูปบอกดีๆก็ได้
หรือเพื่อนที่อินดี้สุดๆ
เราชอบปลูกต้นไม้ไง เรารู้สึกว่ามันสงบดีอะไม่เหมือนเวลาอยู่กับคนอะ
แต่คงไม่มีใครที่มีเพื่อนแปลกเท่าเมษา เพราะเพื่อนเธอมาจากแอฟริกา
Our school is going to have an international exchange student from Africa.
And that was the introductory dance of my tribe.
ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ จี ที เอช ขอชวนคุณไปชุลมุนวุ่นวายกับรักสามเศร้าของสาวน้อยสุดเนิร์ด กับประธานนักเรียนขี้เก๊ก
นี่นี่หนังสือเธอหล่นอะ
และรุ่นพี่ติสแต่คนนี้
ถ้ายังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรอ่ะก็ไม่ต้องรีบหรอก เดี๋ยวก็เจอเองแหละ
ที่มีเพื่อนซี้จอมป่วนมาเป็นตัวช่วย
เวลาที่เราตัดสินใจอะไรไม่ได้นะ ให้ใช้หัวใจคิด คิดแทนสมองไง
พบมาร์ชจุฑาวุฒิโอบโอบนิธิกุ๊กไก่ภาวดี และมาดามมด
เราชอบเธอ
มาลีเพื่อนรักพลังพิสดารทุกวันเสาร์สี่ทุ่มทาง จี ที เอช On Air และ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า